สวัสดีค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหญิงโสแห่งเมืองทิพย์วันนี้พี่หญิงนะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูการปรับสมดุลฮีโร่เซิร์ฟเวอร์ beta ว่ามีตัวไหน buff nerf แล้วก็โดนปรับ skill กันบ้าง มาในส่วนตัวแรกนะคะ เป็นทูเลนนะคะทูเรนของเราจะโดน nerf โดน nerf ที่ skill ติดตัวนะคะ สร้างความเสียหาย สองร้อยเจ็ดสิบ บวก สี่สิบสี่ ต่อเลเวล บวก ศูนย์จุดหก เอ พี ปรับใหม่เป็นสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวก ยี่สิบ ต่อเลเวล บวก ศูนย์จุดสองแปด เอ พี มาในส่วน skill ที่ สาม นะคะ สร้างความเสียหายเวท สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ที่เสียไปของเป้าหมาย ปรับใหม่เป็นสร้างความเสียหายเวท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆ พลังเวท หนึ่งร้อย พูดง่ายๆก็คือทูเลนของเราต้องออกพลังเวทเยอะๆ skill สามถึงจะแรง มาในส่วนทาร่าของเรานะคะ ทาร่าของเราจะโดนปรับสมดุล มาในส่วนที่ skill ติดตัวนะคะ เมื่อทาร่าใช้ skill จะสูญเสีย หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ปัจจุบัน จากนั้นภายใน สาม วินาทีจะฟื้นฟู หกเปอร์เซ็นต์ เอช พี ที่เสียไป ปรับใหม่เป็นเมื่อทาร่าใช้ skill จะสูญเสีย สิบเอ็ดถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอช พี ปัจจุบัน จากนั้นภายในระยะเวลา สาม วินาทีจะฟื้นฟู เก้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ที่เสียไป มาในส่วน skill ที่ สาม นะคะ ภายในระยะเวลา ห้า หก เจ็ด วินาที เธอจะฟื้นฟู แปดเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงสุด และเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์และได้รับเกราะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย ปรับใหม่นะคะ ระยะเวลา ห้า หก เจ็ด วินาที เธอจะฟื้นฟู แปดเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงสุด และ สี่เปอร์เซ็นต์ เอช พี ที่เสียไป และวิ่งเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็ต้องรอดูก่อนนะคะว่าทาร่าของเราที่ปรับมานี้จะโหดหรือเปล่า จะฟื้นฟูเลือดเยอะได้หรือไม่ มาในส่วนพี่มาลอดของเรานะคะ ก็โดน buff นะคะ skill ที่หนึ่งนะคะ เพิ่มใหม่นะคะ การปาดจะยังคงทำงานอยู่แม้ว่าเราจะโดนซีซีสร้างความเสียหายแรงขึ้น จาก สามร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพัน บวก สองจุดหนึ่งห้า เอ ดี ปรับใหม่เป็น หกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บวก สองจุดเก้า เอ ดี ในส่วน skill ที่ สอง ก็แรงขึ้นอีกค่ะ ความเสียหายจาก สี่สิบห้า ถึง เจ็ดสิบ บวก ศูนย์จุดสอง เอ ดี ปรับใหม่เป็น สี่สิบห้า ถึง เจ็ดสิบ บวก ศูนย์จุดสาม เอ ดี เท่านั้นยังไม่พอได้เกราะเพิ่มขึ้นจาก หกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บวก สองจุดเจ็ด เอ ดี ปรับใหม่เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บวก ห้าจุดสี่ เอ ดี มาในส่วน skill ที่ สาม ก็แรงขึ้นอีกค่ะ สร้างความเสียหาย สี่ร้อยห้าสิบ หกร้อยเจ็ดสิบห้า เก้าร้อย บวก หนึ่งจุดสาม เอ ดี ปรับใหม่เป็น หกร้อย แปดร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน บวก สองจุดแปด เอ ดี ระยะเวลาการ delay ตอนบิน ศูนย์จุดเจ็ด ปรับใหม่เป็น ศูนย์จุดห้า วินาที ส่วนระยะของ ulti นะคะ จาก ห้า เมตร ปรับใหม่เป็น ห้าจุดห้า เมตร สรุปคร่าวๆนะคะ พี่มาดอดของเรานะคะ damage skill ที่ หนึ่ง แรงขึ้น skill สอง แรงขึ้น เกราะเพิ่มขึ้น ส่วน skill ที่ สาม ก็ damage แรงขึ้น ระยะเวลาการบินตอนบินขึ้นก็ delay ลดลง ulti ก็ไกลขึ้น มาในส่วนของน้องอาญาของเรานะคะ ตัวไฮไลท์ของเราโดนปรับสมดุล มาดูการที่ skill ที่ สอง นะคะ เมื่อโดดเกาะ Assassin Carry Mage จะสร้างโล่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปรับใหม่เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์การสร้างโล่นะคะจาก สี่ร้อยยี่สิบห้า ถึง แปดร้อย บวก ศูนย์จุดห้าห้า เอ พี บวก หกเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงสุดของตนเอง ปรับใหม่เป็น หกร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย บวก ศูนย์จุดเจ็ด เอ พี บวก แปดเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงสุดของตนเอง ระยะเวลาโล่นะคะจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาน หก วินาที ปรับใหม่เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วินาที มาในส่วน skill ที่ สาม นะคะ เป็นไฮไลท์เลยค่ะ จากเดิมนะคะ วงเวทจะสามารถเคลื่อนที่ได้ในขณะที่ร่าย ปรับใหม่เป็นไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ในขณะที่ร่ายจะมีลักษณะคล้ายๆ วงของรอเรียว อาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวพี่หญิงจะพามาดูเลยจ้า เอาละค่ะก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ beta นะคะวันนี้พี่หญิงนะคะ ก็จะพามาดู ulti ของเออน้องเตี้ยของเรานะคะว่าจะเป็นยังไงเมื่อกดใช้นะคะ หลังจากที่ถูกปรับแล้วอ่ะก็ดูกันเลยนี่เป็นวงเวทอย่างนี้ค่ะ ไม่เคลื่อนที่นะคะ จะอยู่กับที่เหมือน ulti ของรอเรียว มาดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เปิด ulti แล้วเราก็วิ่งหนีนะคะศัตรูก็จะยังคงกลายเป็นตุ๊กตา เพราะว่าอยู่ในรัศมีของ ulti ถ้าให้เปรียบเทียบก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นวงของรอเรียว ส่วนนี้เป็นวงของน้องอาญาของเรา จะมีลักษณะที่กว้างกว่า แต่ว่าจะอยู่กับที่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นการปรับเบื้องต้นประมาณนี้นะคะ ในสมดุลเซิร์ฟเวอร์ beta ส่วนเพื่อนๆนะคะ มีคำถามอะไรหรือว่าสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่หญิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ บ๊ายบาย